สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์จีนที่ฟินละมุนอบอุ่นหัวใจมากๆ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความอบอุ่นกับซีรีส์จีนเรื่องนี้กันเลยหนวนหนวนจำไว้แล้วใจอบอุ่น ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของหนวนหนวนนางเอกของเรานั่นเองนะที่มีความน่ารักแข็งแกร่งมีจิตใจที่อ่อนโยนอบอุ่นสุดๆ มีความใฝ่ฝันนะคะ อยากจะเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งความจริงแล้วเนี่ยความฝันของหนวนหนวนเนี่ยจะเป็นจริงแล้วนะ แต่ว่ากลับมีเหตุการณ์ที่พาฝันพลิกค่ะ ก็คือว่าบริษัทที่สังกัดอยู่เนี่ยได้ล็อบบี้ไว้แล้วว่าจะเอาใครได้เดบิวต์นั่นเองนะคะทำให้หนวนหนวนแล้วก็เจ๊หานนะคะเพื่อนร่วมชะตากรรมเนี่ยต้องเก็บฝันไป เพราะว่าบริษัทเนี่ยเลือกแค่หลินหลินนะคะหนึ่งในสมาชิกที่ฝึกฝนมาด้วยกันเนี่ยได้เดบิวต์คนเดียวค่ะ ก็คือมีการล็อบบี้ไว้นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้หนุนหนวนแล้วก็เจ๊หานเนี่ยผิดใจกันกับหลินหลินด้วย โดยที่แผนการดับฝันหนวนหนวนในครั้งนี้นะคะ ได้มีหานเชอร์พระเอกของเรานั่นเอง หนุ่มรักสะอาดเจ้าระเบียบความจำดีโปรดิวเซอร์คิวทองหรือฉายาว่าคิงเนี่ยร่วมในแผนการนี้ด้วย เพราะว่าหานเชอร์คิดว่า เราจะต้องตอบแทนบุญคุณให้กับคนที่เคยช่วยเหลือเขาในอดีตนั่นเองค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น หนุ่มความจำดีพอป่วยก็ความจำแอบเลอะเลือนเหมือนกันนะคะเพราะว่าความจริงแล้ว คนที่เขาจะต้องตอบแทนบุญคุณเนี่ยก็คือหนวนหนวนนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้หานเชอร์เนี่ยดับฝันหนวนหนวนไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้พยายามจะชดเชยความผิดนี้ค่ะ ด้วยการให้หนวนหนวนเนี่ยได้ยอมอาศัยอยู่ในบ้านด้วย แต่ก็มีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเยอะ เยอะจนเรางงเหมือนแบบว่าให้อยู่เหมือนไม่ให้อยู่ค่ะ แต่ถึงหานเชอร์จะไล่หนวนหนวนออกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเจ๊หานเนี่ยเป็นพี่สาวของหานเชอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันกับนางเอกด้วย แล้วก็ความนิ่งความเจ้าระเบียบความกฎเยอะของหานเชอร์นี่แหละค่ะที่เป็นความน่ารักที่อยากให้ทุกคนได้ไปดูนะคะทำให้หนวนหนวนเนี่ยต้องจดจำรายละเอียดต่างๆ แล้วก็กลายเป็นว่า ต่างคนต่างรู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรห้ามทำอะไรทำอะไรได้นะคะ และขณะเดียวกันพระเอกของเราเนี่ยหานเชอร์ก็มีความจำที่ดีนะคะ ก็เลยทำให้จดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหนวนหนวนได้ แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าจะชดเชยความผิดที่ตัวเองได้ก่อแล้วก็ต้องการตอบแทนบุญคุณนะคะ ความฟินมันก็แบบว่ากลิ่นลอยมาเลยจ้ะอยากให้ทุกคนได้ไปดูซึ่งนอกจากที่หานเชอร์จะยอมให้หนวนนวลอยู่ด้วยแล้วเนี่ย หานเชอร์ก็ได้พยายามที่จะช่วยหนวนนวลในการเริ่มต้นชีวิตใหม่จากเด็กฝึกหัดฮะสู่วงการสายแฟชั่นนั่นเองเนื่องจากว่าหนวนนวลเนี่ยมีพรสวรรค์มากๆเลยนะเกี่ยวกับวงการแฟชั่น จับนู่นจับนี่มา match กันแล้วออกมาดูดีสุดๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะหานเชอร์จะชดเชยความผิดนะคะ ต่อหนวนหนวนอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างหนวนหนวนกับหานเชอร์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ ก็อยากให้เพื่อนๆไปตามลุ้นไปตามเชียร์ไปตามฟิน ไปตามละมุนไปตามรับความอบอุ่นหัวใจกับซีรีส์เรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะ กับหนวนหนวนจำไว้แล้วใจอบอุ่น ความรู้สึกของ porlyreview หลังจากไปชาร์จพลังกับเรื่องนี้นะคะอันดับแรกก็คือการที่เวลาทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในบ้านด้วยกันมันมีความแบบตลกแล้วมันก็มีความฟินมันมีความแบบว่ากลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่เริ่มเรียนรู้กันแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันโดยที่พระเอกเนี่ยเป็นคนกดเยอะก็ทำให้นางเอกต้องจดจำรายละเอียดทุกอย่างในขณะเดียวกันฝั่งพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ความจำดีนะคะก็เลยมีความจดจำรายละเอียดต่างๆกลายเป็นว่าเหมือนต่างคนต่างใส่ใจซึ่งกันและกันเป็นความฟินความอบอุ่นที่ได้จากเรื่องนี้จริงๆค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือความชอบที่พระเอกคิดอะไรในใจแต่ไม่ได้พูดออกมาแต่มันเป็นความรู้สึก แบบเรียวมันเป็นความรู้สึกที่อยากห่วงใยนะแต่แบบว่าฉันไม่พูดออกไปหรอกฉันคิดในใจและฉันก็ทำให้เธอเห็นเลยนะมันเป็นความฟินจริงๆที่อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะนอกจากหานเชิดและหนวนหนวนแล้วนั้นนะคะยังมีเจ๊หานกูลี่นะคะรุ่นพี่แล้วก็หลินเป็นอีก4ตัวละครที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นทาสแมวนะคะยังมีน้องซุกี้ตัวละครลับอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยละค่ะแล้วก็เพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะด้วยลองไปหาฟังกันด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ porlyreview ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปเอาใจช่วยหานเชอร์แล้วก็หนวนหนวนต่อก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย